Live Streaming ทำให้เกิดยอดขายในถล่มทลายในประเทศจีนในช่วงของโควิดที่ผ่านมาครับ และปรากฏการณ์นี้ครับกำลังจะขยายไปทั่วทุกมุมโลกครับ จนแพลตฟอร์มต่างๆ ต้องลุกขึ้นมาเพื่อพัฒนาตัวเองครับ สวัสดีครับ พบกับช่อง Taokaemai นะวันนี้ครับ เรามาเรียนรู้นะครับ แล้วก็ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั่วโลกไปด้วยกันครับ วันนี้เรามาหยิบยกประเด็นเรื่องของการทำ live streaming นะครับก็เป็นข้อมูลข่าวสารนะครับจาก CNBC นะฮะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการทำตัว live streaming นะครับที่มันส่งผลกระทบส่ง Impact อย่างมากมายในประเทศจีนนะครับแล้วก็ แพลตฟอร์มนะไม่ว่าจะเป็นตัว Amazon นะฮะตัว TikTok นะครับหรือแม้กระทั่ง YouTube เองครับก็ต้องลุกขึ้นมาทำเรื่องนี้นะครับสำหรับในส่วนของรายละเอียดข่าวนะครับ เขากล่าวไว้ว่าอย่างนี้นะครับในส่วนของ CNBC นะครับในการซื้อขายผ่านช่องทางการไลฟ์ที่เป็นตัว live streaming นะครับมันสร้าง Impact นะ Impact อย่างมากเลยทีเดียวนะครับกับบริบทนะบริบทของการค้าขายออนไลน์ที่เกิดขึ้นในประเทศจีนในช่วงของ 3 ปีที่ผ่านมาครับภายใต้สถานการณ์ของโควิดครับซึ่งนำโดยนะครับ อาลีบาบานะครับบริษัทที่ทำการค้าปลีกยักษ์ใหญ่ของประเทศจีนครับก็ได้ทำการเปิดตัวแอปพลิเคชันที่เป็นตัว Live Streaming นะครับที่มีชื่อว่าตัวเถาเป่าไลฟ์นั่นเองนะโดยการนะเป็นตัวอย่างในเกิดการสร้างความสำเร็จนะครับมีผู้คนมากมายนะเข้าไปซื้อเข้าไปขายนะครับบนแพลตฟอร์มตัวนี้นะครับเกิดขึ้นนะในช่วงแค่เวลาประมาณ30 นาทีนะของวันครับของวันคนโสดนะในปี 2020 ครับซึ่ง live streaming ของเถาเป่าครับสามารถสร้างรายได้มากกว่า 7,500 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับซึ่งเพิ่มขึ้นกว่า 400 เท่านะ 400 เท่านะครับเมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อนนะครับและในปี 2020 ครับ ก็เป็นข้อมูลในเชิงของกลยุทธ์ในเรื่องของการทำตัว live streaming ครับสร้างมูลค่ากว่า 171,000 ล้านดอลลาร์นะครับเมื่อเปรียบเทียบกับในปี 2020 นะครับซึ่งเป็นการเติบโตนะกว่า 423,000 ล้านดอลลาร์นะครับภายในปี 2022 ที่ผ่านมานี่เองนะครับนั่นคือเป็นต้นแบบนะในปี 2020 แล้วก็มีการขยับขยายมาเรื่อยๆครับและจากความสำเร็จนี่เองครับทำให้แพลตฟอร์มการค้าขายออนไลน์ในสหรัฐอเมริกาครับ ต้องเริ่มตระหนักนะครับว่าเฮ้ย ไม่ได้แล้วนะครับรูปแบบการซื้อขายแบบนั้นมาแรงแน่ๆเลยนะครับไม่ว่าเป็นตัว TikTok เองนะครับ TikTok ถึงแม้จะเป็นของจีนเนาะแต่ก็ไปเปิดตลาดในอเมริกานะครับ Amazon นะฮะหรือแม้กระทั่งตัว Walmart นะครับหรือแม้กระทั่งตัว Shopify นะครับหรือแม้กระทั่ง YouTube เองนะครับต่างพยายามที่จะเข้ามามีส่วนร่วมส่วนแบ่งในเกมนี้นะครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยโดนแบ่งตลาดไปอย่างแน่นอนครับจริงๆแล้วครับก็ต้องบอกว่าสหรัฐเองครับก็หันมาให้ความสนใจกับเรื่องของการตัวทำ live streaming ครับ ช้ากว่าประเทศจีนมากเลยทีเดียวนะครับจากผลสำรวจครับของการ จาก Coresight Research นะครับพบว่านะคนจีนเนี่ยกว่า 74% นะครับเคยผ่านการซื้อนะผ่านช่องทางของตัว Live Streaming ครับมาแล้วนะ แต่ 78% ของชาวสหรัฐอเมริกาครับของผลสำรวจครับบอกว่าเขาไม่เคยดู Live Streaming ด้วยซ้ำไปนะในปีที่ผ่านมาครับปี 2022 นี่เองนะครับคราวนี้เราลองขยับมาดูในส่วนนี้เป็นตัว Amazon นะ Amazon Live นะครับ Amazon Live เป็นยังไงนะครับ Amazon Live ครับก็ต้องลุกขึ้นนะต้องลุกขึ้นมาในการที่จะ พัฒนาตัวเองนะครับแม้ว่าตัวเทาเปาไลครับของ Alibaba นะครับจะยังครองสัดส่วนอันดับหนึ่งนะอยู่ที่ 35% ครับแต่เราก็เริ่มเห็นการบริษัทค้าปลีกต่างๆในสหรัฐอเมริกาครับเริ่มลงทุนในธุรกิจนี้มากขึ้นนะครับนำโดย Amazon นะครับซึ่งนะครับก็ทำในเรื่องของตัว Amazon Live ขึ้นมานะครับเปิดตัวอินฟลูเอนเซอร์ครับสามารถนำผลิตภัณฑ์ผ่านทางการไลฟ์สดจากที่บ้านของพวกเขาเองนะครับทำให้ผู้ชมไลฟ์สดเนี่ยสามารถมีส่วนร่วมแล้วก็ส่งอีโมจิส่งดาวนะครับหรือโต้ตอบกับผู้ไลฟ์ในขณะที่มีตัว chat box นะครับช่วยในการที่จะตอบคำถามลูกค้านะครับรวมถึงมีลิงก์ของตัวสินค้าและผลิตภัณฑ์อย่างชัดเจนอำนวยความสะดวกให้กับผู้ซื้อนะครับนอกเหนือจากการขายผลิตภัณฑ์ของตนเองทาง Amazon แล้วครับยังมีช่องทางสร้างรายได้นะสำหรับผู้ไลฟ์นะสำหรับผู้ไลฟ์ใน Amazon นะครับในรูปแบบของค่าคอมมิชชั่นสำหรับอินฟลูเอนเซอร์นะฮะที่ทำการรีวิวแนะนำสินค้ารวมทั้งนะครับ มีการสนับสนุนโดยตรงจากแบรนด์ต่างๆนะครับที่ให้อินฟลูเอนเซอร์เนี่ยมารีวิวนะก็คือจ้างแหละจ้างให้มารีวิวนอกนั้นก็ได้ค่าคอมอีกด้วยนะนั้นในช่องทางของตัว Amazon นะครับจากความสำเร็จนี่เองครับทำให้ Amazon ครับยังคงนะลงทุนในธุรกิจที่เป็นตัว Live Streaming นะครับด้วยการเปิดตัว Amazon Live ในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับทีนี้เราลองมาดูทางฝากฝั่งนะฝากฝั่งอีก 2-3 แพลตฟอร์มนะครับไม่ว่าเป็นตัว TikTok นะ TikTok เนี่ยเป็นตัวที่ตามมาแน่นอนเลยครับตัว YouTube นะแล้วก็ตัว Meta เรากำลังพูดถึงตัว Facebook นั่นเองนะครับ ในส่วนของ TikTok YouTube แล้วก็ตัว Meta Live ขายของนะครับไม่ใช่แค่มี Amazon นะครับเท่านั้นนะที่ตื่นตัวแม้กระทั่งแพลตฟอร์มโซเชียลที่กำลังเป็นที่นิยมในปัจจุบันครับอย่าง TikTok เองครับก็มีการร่วมมือกับทาง Walmart ในทางอเมริกาครับก็มีการทำ Live Streaming 1 ชั่วโมงครับในปี 2020 นะครับซึ่งผู้ใช้ตัว TikTok ครับสามารถซื้อสินค้าแฟชั่นนะของ Walmart นะครับที่ครีเอเตอร์นำเสนอได้นะครับและเกิดความร่วมมือกันอย่างจริงจังนะในปี 2021 ครับจากการ Live Streaming ครั้งแรกนะความสำเร็จอย่างมหาศาลครับมียอดวิวสูงกว่า 7 เท่านะครับและเพิ่มจำนวนผู้ติดตาม TikTok ของ Walmart ถึง 25% นะครับ ก่อนหน้านี้ครับผู้ใช้ TikTok ก็มีการออกแบบตัวแอปนะครับเพื่อทำให้เกิดการซื้อขายเพื่อปิดช่องโหว่นะครับเกิดการเสียรายได้ไปนะอย่างน่าเสียดายครับดังนั้นครับตัว TikTok เองครับจึงมีเริ่มทดลองใช้ตัวฟังก์ชันตัว TikTok Shop นะครับซึ่งอนุญาตให้ผู้ใช้สามารถซื้อขายผ่าน ตัวแอปพลิเคชันตัวนี้ได้นะครับก็เปิดตัวแล้วนะเปิดตัวแล้วนะครับในส่วนของฝั่งของ YouTube เองครับก็มีการพัฒนาตัวแพลตฟอร์มของตนนะเพื่อให้ผู้ซื้อเนี่ยสามารถซื้อสินค้าที่ต้องการโดยไม่ต้องออกจากแพลตฟอร์มนะเพราะนั้นก็จะเป็น one single platform ในการที่จะเข้ามา entertain ดู entertain ดูคลิปดูสั่งซื้อสินค้าได้ด้วยนะครับนอกเหนือไปจากตัวแพลตฟอร์มใหญ่ๆสหรัฐอเมริกาแล้วครับยังมีนะการพัฒนาตัวสตาร์ทอัพนะครับใหม่ๆนะครับที่ทำเรื่องของตัว live streaming นะครับโดยเฉพาะในกลุ่มที่เป็นตัว NTWRK นะครับซึ่งเน้นรองเท้าผ้าใบและก็ของสะสมครับ Super Great ครับแล้วก็ตัว Trendio นะสำหรับผลิตภัณฑ์ทางด้านความงามนะรวมถึงแพลตฟอร์มที่ใหญ่ที่สุดในกลุ่มสตาร์ทอัพนะครับไม่ว่าเป็น Talk Shop Live นะครับซึ่ง Walmart เองครับมีการจัดกิจกรรมไลฟ์สด กว่า 150 รายการ ในปี 2022 ที่ผ่านมาครับทำให้เหล่าคนดังต่างๆไม่ว่าเป็นคุณดอลลี่ พาร์ตันนะครับโอปราห์วินฟรีนะครับคุณทอมเบโรนะครับก็มีการร่วมทำ live streaming มาแล้วนะครับแต่ในทางกลับกันนะในส่วนของ Meta ครับกลับหยุดให้บริการการทำ live shopping นะครับตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมาครับรวมถึงการนำแถบร้านค้าออกนะจากแถบ นำทางของตัว Instagram เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาต้นเดือนก็คือต้นเดือน กุมภาพันธ์นี่แหละครับในขณะนี้ครับตัว Live Streaming ครับกำลังมีการพัฒนาอย่างมากนะครับในสหรัฐอเมริกาครับในจีนเองครับก็หันมาเริ่มบังคับใช้นะกำกับการอุตสาหกรรมในภาคของดิฉันมากขึ้นครับทำให้คนดังในวงการสตรีมมิ่งครับบางคนนะถูกปรับนะเป็นเงินจำนวนรวมมากเลยทีเดียวนะครับคราวนี้ครับเราลองมาวิเคราะห์กันนิดนึงนะครับจากประเด็นข่าวนะสำหรับบ้านเราเองเนี่ยต้องบอกว่ามีการไลฟ์สดเนี่ยก็เป็นที่รู้จักกันมาพักใหญ่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์สดผ่านแพลตฟอร์มที่เป็นตัวโซเชียลนะครับหรือนะแพลตฟอร์มที่เป็นตัว Marketplace เองนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับการไลฟ์สดจะทำให้ได้ยอดขายเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าเรามีผู้ติดตามด้วยเนาะนะครับบางร้านถ้ายังไม่มีผู้ติดตามการไลฟ์สดเนี่ยอาจจะยังไม่มียอดขายนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับท่านเองก็จำเป็นต้องทำนะครับเพราะอะไรครับการที่จะไลฟ์ขายของแล้วทำให้เกิดออเดอร์ได้ครับท่านเองเนี่ยจำเป็นต้องมีตัวตนต้องมีการสร้าง personal brand ต้องมีการสร้างฐานผู้ติดตามด้วยเช่นกันนะเพราะในช่วงแรกๆครับของการไลฟ์อาจจะไม่มีคนติดตามนะครับอาจจะไม่มีคนดูไม่เป็นไรนะครับขอให้พวกเราเนี่ย อดทนนะครับแล้วก็มีความสม่ำเสมอในการทำนะครับในการจะไลฟ์ให้ความรู้ในการจะไลฟ์ขายของนะครับเชื่อนะครับว่าวันหนึงเนี่ยนะฮะ การไลฟ์ของเราครับก็จะกลายเป็นมีคนติดตามมากยิ่งขึ้นและยอดขายก็จะค่อยๆตามมานะครับก็ต้องบอกว่าการไลฟ์สดเนี่ยจึงเป็นนะกลยุทธ์ในการสร้างยอดขายที่มีความน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะครับที่เจ้าของธุรกิจควรหันมาให้ความสนใจอย่างจริงจังครับเพราะในต่างประเทศแพลตฟอร์มใหญ่ๆเขาก็ลุยกันแล้วเราก็เห็นตัวอย่างกันแล้วว่ามันสามารถสร้างยอดขายได้อย่างมหาศาลจริงๆครับถ้าวันนี้เรายังไม่ได้ทำได้เวลาแล้วครับ ที่ต้องลุกขึ้นมาทำนะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับฝากทุกท่านกด Subscribe กดติดตามช่อง Taokaemai ไว้นะครับเราจะได้มาอัปเดตข่าวสารเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของเศรษฐกิจนะครับติดตามช่องทางเรื่องของแหล่งรายได้นะครับรวมถึงการเข้าถึงแหล่งเงินทุนต่างๆไปด้วยกันครับวันนี้ลาไปแล้วครับขอบคุณและสวัสดีครับ ลองไปไลฟ์กันดูนะครับ